ที่3ครับคู่เอก
มาครับติดตามครับ ยกที่3โอ้แข้งขวาครับ แรมโบ้เล็กครับเล่นงานทักทายรุ่นพี่ก่อนครับรุ่นพี่คืนไป2แข้งครับ ยัดเข่าคืนมา เดินต่อครับกุหลาบดำพยายามที่จะ อยู่ในเกมของตัวเองครับแต่ตอนนี้มันยังอึดอัดทั้งคู่ครับซ้ายไปหมัดมาครับเอาครับแลกกันเลย
ต่อยซ้ายนะครับตีเข่าขวาครับ ตีซ้ายได้ไหมครับแม่ลูกนี้จะเทไม่ได้ครับ ขวางเอาไว้ครับตีเข่าขวาครับแรมโบ้เล็กครับ
มีลูกจุกจิกออกตลอดครับแข้งขวาสกัดไว้ก่อนครับ กุหลาบดำ เดินครับพยายามที่จะ ตัดเวทีแคบลงครับแต่ยังพลิ้วได้อยู่ครับแข้งซ้ายครับ กุหลาบดำ ไปเข้าไปเจาะยางเข้าไปครับโอ้ยดูแรมโบ้เล็กครับคืนด้วยเข่าครับ แล้วก็ตีอีกทีหนึ่ง ตีครับโอ้โหสาม
ครับ โดนบ้างแล้วนะครับกุหลาบดำครับ เอาความเฉลียวฉลาดครับความหลากหลายของอาวุธมาสู้กับลูกหนักของกุหลาบดำแล้วครับแรมโบ้เล็ก ตีเข่าซ้ายครับกุหลาบดำครับแทงขวาครับขวาราคาด้วยครับ กินแล้วไม่คายครับ
ซ้ายครับโอ้ยจังหวะนี้ยังไงครับโดนเขตปลอดอาวุธหรือเปล่าครับ ครับขอโทษขอโพยครับ
คือไหวพริบของกรรมการบนเวทีเลยครับกรรมการยงศักดิ์ ณ สงขลาครับ แม้ไม่ผิดกติกาแต่เจ็บแน่ครับ รีบเข้ามาเบรกเกมครับ เอาละครับยัดขวาคืนครับกุหลาบดำแทงขวาโต้ครับแรมโบ้เล็ก ตีได้ไหมครับตีได้ไหมตีไม่ได้โอ้โดนขวาอีกทีหนึ่งครับจังหวะกรรมการแยก
ขยับเข้ามาหมัดซ้ายยังไม่โดนเจอเตะก็ไม่โดนครับโอ้โหจังหวะจากการคอซ้ายคืน โยกมาหมัดเอาครับโดนแล้วครับทางด้านแรมโบ้ครับโดนเข้าไปครับหมัดมาครับ เอาครับโอ้โหเสียงฮือฮาทั้งเวทีกุหลาบดำ
โอ้โห เอาละครับบวกศอกครับโดนสามซ้ายนะครับทางด้านของแรมโบ้เล็กครับฮุกขวาครับเลือกออกแล้วครับชักจะหนีไม่ออกเหมือนกันครับเตะขวาครับแรมโบ้เล็ก ขยับเข้าหาครับจะสับศอกไม่ได้ครับเข่าขวาของแรมโบ้เล็กเกมเดือดแล้วครับคุณผู้ชม
โอ้มาครับแลกกันเลยครับแข้งขวาครับสกัดไว้ก่อนกุหลาบดำ หมัดมาหมัดอีกทีหนึ่งโดนเข้าไปแลมโบ้เล็กตีคืนล็อกวงในครับขวางอยู่กุหลาบดำยังไงครับยังไม่ตีครับแยกออกมาก่อน
เอาละครับใช้ความหนักครับ ใช้ความหนักสู้กับความหลากหลายครับและ
ญี่ปุ่น สาวคนนี้จะต้องไปดูคมเพชรแน่นอน
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เอาครับมาดูกันต่อครับยกที่4ครับ นี่คือคู่เอกของเราครับ
หมัดโอ้ยแม่น้ำกระจายนะครับหมัดซ้ายของกุหลาบดำครับ ลูกนี้พยายามจะเกี่ยวไม่ล้มนะครับ กรรมการแยกออกมาครับเอาละครับเดือดแล้วนะครับคู่นี้ครับไม่เดือดไม่เดือดไม่ได้แล้วครับ พยายามจะงัดศอกครับกุหลาบดำเดินต่อครับถีบขวาเตะขวาครับแรมโบ้เล็กโอ้ได้น้ำหนักดีแล้วกันครับหมัด 1-2 ของกุหลาบดำครับ เตะซ้ายขวาหลุดครับ ขยับเข้าไปหมัดซ้ายครับกุหลาบดำเข่าขวาของแรมโบ้เล็ก พยายามจะตัดล่างนะครับไม่ไปครับตีเข่าซ้ายครับ โอ้ยแข้งขวาสวยนะครับ โอ้นี่ครับต้องชิงออกก่อนครับ เตะซ้ายไม่เข้าครับ ตีเข่าขวาครับแรมโบ้เล็กครับ กุหลาบดำแทงหน้าขาครับ เสียบเข่าซ้ายสวยครับแล้วก็ลูกนี้ครับโอ้โหบิดเหลี่ยมนี้ล้มลงไปครับ ลุกขึ้นมายิ้มยิ้มเขินๆครับโดนเข่าขวาของแรมโบ้เล็ก โอ้แล้วทำอะไรไม่ได้ครับจังหวะนี้ของกุหลาบดำครับ
โอ้เอาครับฮือฮาเหลือเกินครับยกนี้ครับซ้ายครับกุหลาบดำขยับเข้าไปหมัดมาครับหมัดโอ้โหแลกกับแข้งครับวงในล็อกมาขวางแล้วตีครับแรมโบ้เล็กตีทีครับมา ไปครับไปต่อ
กุหลาบดำเดินต่อครับ ขยับไปแทงเข่าขวาครับแรมโบ้เล็กแม่ไม่ล้มไม่ล้มยกซ้ายบังครับ ต่อยไม่ต่อยหมัดซ้ายไม่โดนครับ โอ้โห
ไปครับแข้งขวาสกัดออกมาครับหมัดไปเติมเข้าไปครับหมัดซ้าย แข้งขวาโอ้โหดูครับหมัดมาคืนด้วยแข้งครับแลกกันวงในล็อกแล้วตี
เดินครับกุหลาบดำ หมัดซ้ายครับขณะที่แรมโบ้เล็กเตะขวาครับต่อยซ้ายไม่เข้าครับเจอเข่าขวา โอ้ลูกนี้ครับ ล้มคามุมครับแต่ว่าล้มยังไงครับ มีกดดันแรมโบ้เล็กเหมือนกันนะครับว่าอย่าขัดขาครับ ก็ ต่างมุมมองนะครับเชียร์ใครเท่านั้นเองครับ
เอาครับขยับครับแต่ด้านกุหลาบดำโอ้ล้มไปเมื่อสักครู่นี่ ทำท่าเหมือนว่าจะลุกช้าเลยหรือเปล่าครับ ขยับเข้าไปเอาครับรวบรวมพละกำลังครับเกี่ยวล่าง ดูแล้วผ่อนคลายขึ้นครับแข้งขวาหมัดมาหมัดซ้ายครับ กุหลาบดำฮึดอีกทีหนึ่งเจอยัดเข่าเข้าไปครับเสียบเข่าขึ้นมา
โอ้กรรมการแยกออกมานะครับดร.ยงศักดิ์ ณ สงขลาครับ หมดยก4ครับ
ยกสุดท้ายครับ จะเป็นอย่างไรครับเกมการชกจะออกมาในรูปแบบไหนครับโอ้หมัดครับรัว หมัดรัวครับรัวมาครับแลกกันเลย โอ้โหเปิดเกมด้วย ลูก ดุเดือดเลยครับทางด้านกุหลาบดำครับ เดินต่อ ขยับเข้ามาซ้ายครับต่อยหมัดอีกทีหนึ่งครับเอาครับ ยังเป็นไปได้ครับยังเป็นไปได้ กินน้ำได้น้ำแล้วดูสดชื่นขึ้นครับกุหลาบดำโอ้ยไปพอใจครับ ออกมาชูกำปั้นครับ ยังครับ ยังครับเดินต่อ ขยับเข้ามาหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดอีกทีนึงครับสามหมัดซ้อนๆครับ โอ้แล้วตีครับจังหวะสุดท้าย
ลุยหนักดำครับ แรมโบ้เล็กง้างแข้งขวารอครับ ขวาหรือซ้ายครับขวาจากชัยภูมิครับซ้ายจากสุรินทร์ครับ
ซ้ายครับมาแล้วครับทางด้านกุหลาบดำครับ โอ้ยกนี้ต้นยกออกมาเร่งแล้วก็ทำได้ดีครับ เดินต่อขยับต่อครับ ต่างฝ่ายต่างพออกพอใจครับ ค่อยๆโยกเข้าไปครับ กุหลาบดำ แรมโบ้เล็กเตะขวาครับ จังหวะนี้โดนไปปลายแข้งครับ ขยับเดินมาซ้ายครับแล้วก็แทงซ้ายแทงอีกที ตีครับโอ้นี่ครับทางด้านแรมโบ้เล็กนี่ก็ตี
เข้มข้นเหลือเกินนะครับ ท้ายเกมครับคุณผู้ชมครับ ท้ายเกมครับ และคู่นี้ครับที่จะเป็นคู่ดูดเดือด
โต้กันต้องบอกว่าสูสีมากๆครับ โอ้แล้วก็หมดเลยครับแข้งนี้ครับแข้งสุดท้ายครับ ครับ กรรมการยงศักดิ์ดร.ยงศักดิ์ ณ สงขลาครับรวบรวมใบคะแนนครับ มาถึงใบสุดท้ายครับ หันไปที่ มุมน้ำเงินครับ แรมโบ้เล็กตอโยธาครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปได้ครับ